อินน้อย สวท.อุดรธานีบอกข่าว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า อินน้อย สวท.อุดรธานี มื้อนี้มีข่าวสารมาบอกกัน มาอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี หรือว่าจะเอิ้นเพิ่นง่ายๆ ว่า สวท.อุดรธานี FM 93.75 MHz มื้อนี้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของ สวท.อุดรธานี เพิ่นได้มาร่วมแฮงร่วมใจกันเพาะกล้าดาวเรืองและกะดอกทานตะวัน เพื่อเป็นการที่จะเตรียมพันธุ์กล้าสำหรับปลูกในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ปี 2560 นี้ ให้บานสะพรั่งแล้วก็เหลืองอร่าม ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันที่ 26 ตุลาคม 2560 ซึ่งมื้อนี้พันธุ์กล้าดาวเรืองและก็ดอกทานตะวันที่เพิ่นได้เพาะมีทั้งหมด 800 กล้า โดยเพิ่นตั้งเป้าว่าจะเพาะให้ได้ 999 กล้า เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แล้วกลับมาพบกับอินน้อย สวท.อุดรธานีบอกข่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีจ้า